สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้นะครับสิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมนะครับ เรื่องราวความฝันของคุณพ่อทิดมีนะครับ เพราะว่างวดนี้คุณพ่อทิดมีนั่นเพิ่นว่าเพิ่นได้ฝันดีนะครับ ก็เลยหรือว่าคุณพ่อว่าสิแตกฮอดสามโตพุ้นละความฝันงวดนี้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นบอกว่าบ่เคยฝันนะครับ แบบนี้มาก่อน ก็เลยนะครับได้ไปพ้อคุณพ่อพอดี คุณพ่อก็เลยเล่าเรื่องราวความฝันนะครับ สู่ช่างนุฟัง ช่างนุก็เลยสิได้เอาเรื่องราวความฝันนะครับ แล้วก็ตัวเลขสิได้เอามาลงมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาความฝันนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับ งวดคุณพ่อเพิ่นให้มาก็คืองวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับผม คุณพ่อเพิ่นบอกว่างวดนี้คือจะแตกสามตัวละ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นมักแฮงนะครับเนาะ เพราะว่าคุณพ่อบ่ได้ฝันเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะครับ มาก่อน ก็เลยนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสหรือว่าเป็นโชคนะครับเนาะ ที่ว่าช่างนุนะครับ ได้ไปพ้อคุณพ่อพอดีนะครับเนาะ ก็คือคุณพ่อทิดมี เพิ่นก็เลยได้เล่าสู่ฟังนะครับ เป็นหยังคือว่าสิได้มาสามตัวนะครับ ก็เลยได้ถามว่าความฝันของคุณพ่อ คุณพ่อก็เลยบอกว่าคุณพ่อนั่นฝันว่า คือจั่งได้ไปบ้านบ้านหนึ่งนี่ล่ะ บ้านใดบ้านหนึ่งนี่ล่ะสักแห่ง คุณพ่อว่า พอได้เข้าไปแล้วนะครับเนาะ เพิ่นได้เข้าไปในหมู่บ้านนั่นแล้ว เพิ่นว่าแนมเบิ่งหมู่บ้านนั่นมันแปลก มีแต่หลังคานะครับเนาะ มีแต่หลังคากับเสานะครับเนาะ แต่ด้านข้างนั้นบ่มีแนวแอ้ม เพิ่นว่า ก็แนมเบิ่งคนนำหมู่บ้านนั่น ส่วนมากนั่นสิเป็นคนผิวดำ คุณพ่อว่าส่วนมากนั่นเป็นคนผิวดำ ก็เลยได้แนมเบิ่งผู้หญิงนั่น เพิ่นก็ใส่เสื้อปกตินะครับเนาะ ใส่เสื้อแล้วก็ใส่ซิ่น แต่ผู้ชายนั่น ผู้บางคนก็ใส่เสื้อ ผู้บางคนก็บ่ใส่เสื้อ แต่หั้นใส่ผ้าโสร่งนะครับเนาะ แต่หั้นใส่ผ้าโสร่ง คุณพ่อว่า คุณพ่อก็เลยได้ย่างไปนะครับเนาะ ได้ย่างไป พอย่างไปสักพักหนึ่งก็เลยมีผู้เฒ่า เพิ่นว่ามาแต่ไส เพิ่นว่า เพิ่นถามว่ามาแต่ไส คุณพ่อก็เลยบอกว่า เอ้า จั่งใดก็ได้เข้ามาแล้ว มา มา มาพี้ มาพี้ ย่างตามมา เพิ่นว่า คุณพ่อทิดมีเพิ่นก็เลยได้ย่างตามผู้เฒ่าผู้นั้นไป ผู้เฒ่าผู้นั้นย่างไปแล้วเพิ่นก็เลยไปเห็น ก็คือจั่งคุณพ่อว่า เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งโบสถ์นะครับเนาะ คือจั่งโบสถ์ คือจั่งวัดนี่ล่ะ แต่แนมไปรอบข้าง แต่รั้วบ่มีน่ะนะ แนมไปรอบข้างก็มีต้นหมากรากไม้ คุณพ่อว่ามีต้นหมากรากไม้แล้วก็เลยนะครับเนาะ ได้ย่างเข้าไปคือจั่งในโบสถ์นั่น แต่แนมเบิ่งรอบข้างก็บ่มีพระ บ่มีหยัง ก็มีแต่ต้นหมากรากไม้ซื่อๆ คนที่เข้าไปก็มีแต่คุณพ่อแล้วก็กับผู้เฒ่าผู้นั้นนี่ล่ะเข้าไป เพิ่นก็เลยพาย่างเข้าไปในคล้ายๆโบสถ์นะครับเนาะ คล้ายๆโบสถ์หรือว่าเป็นหยังก็สักอย่าง เพราะว่ามันมีเบิ่งจั่งหนึ่งก็คล้ายๆโบสถ์ เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือบ้านนะครับ ที่ว่าเพิ่นพาย่างเข้าไปหั่น แต่ในความรู้สึกนั้นเพิ่นคือว่าคือสิเป็นโบสถ์เป็นวัดนั่นล่ะ แต่พอย่างเข้าไปแล้วนะครับเนาะ ปรากฏว่าพระก็บ่มี เห็นตั้งแต่นะครับเนาะ เห็นตั้งแต่พวกสมบัติ พวกที่ว่าไห มีไห มีกาน้ำ เพิ่นว่ามีไห มีกาน้ำ มีแก้ว แต่ส่วนหลายนี่เป็นไห ไหน้อย ไหใหญ่ เพิ่นว่าบัดนี้พอเข้าไปแล้ว เพิ่นก็เลย ผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นก็บอกคุณพ่อว่า ได้เข้ามาแล้ว เอา สิให้แนวกลับบ้านไปนำ ติดไม้ติดมือกลับ อยากได้หยังเอาไปโลด เพิ่นว่าจั่งซี้ คันอยากได้อิหยังก็หยิบเอาไปเลย เดี๋ยวแล้วก็สิไปส่ง คุณตาพ่อใหญ่นั่นเพิ่นว่า บัดพอคุณพ่อนะครับเนาะ เพิ่นก็เลยได้แนมเบิ่ง เพิ่นก็ โอ้ย เพิ่นก็ไปติดใจก็คือ อันแรกเพิ่นก็เห็นไห เพิ่นก็เลยสิเอาไห ในความรู้สึกนั่น เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไห ในความคิดเพิ่นนั่น เพิ่นสิเอาไห เพิ่นเลยไปส่องเบิ่งในไห ปรากฏว่านะครับเนาะ ก็มีเงิน มีเงินสมัยแต่กี้นะครับเนาะ ก็คือเป็นเงินฮูเนาะ เขาเอิ้นเงินฮูเงินฮาง เพิ่นว่าสมัยแต่กี้เขาเอิ้นเงินฮูเงินฮาง เป็นเงิน เพิ่นก็เลยว่าเต็มไหเลย ก็สิเอาตัวนี้ละ ความคิดเพิ่น เพิ่นก็เลยแนม บ้า มาแล้ว ก็คือสิเอาอีกจักอย่าง เพิ่นว่า พอสิได้ยกไปสองไม้สองมือแหน่ กลับบ้านกลับซอง เพิ่นว่า ก็เลยแนมไป ไปสะดุดตาก็คือกาน้ำ กาน้ำนั่นเป็นกาน้ำหิน แต่หั้นลวดลายงาม สีนี่งามคือเพชรนี่ คุณพ่อว่าคือเพชรคือพลอยนี่ เหลี่ยมงาม เพิ่นก็เลยว่าสิเอานี่ละ เพิ่นก็เลยหยิบกาน้ำแล้วก็ยกไหอุ้มเนาะ อุ้มไห มือหนึ่งอุ้มไห มือหนึ่งนั่นถือกา เพิ่นก็เลยว่า นี่ละ สิเอานี่ละ เพิ่นว่า เพิ่นก็คิดในใจ เพิ่นก็ โอ้ สิรวยละเด้บาดนี้ คุณพ่อเพิ่นคิดเนาะ บาดนี้เพิ่นก็ดีใจเนาะครับเนาะ ว่าสิได้ของกลับบ้านก็คือเงิน เงินเต็มไหนั่น ห้วย คันสมัยแต่กี้นั่นก็เป็นเศรษฐีซั่นแหล้ว คันว่ายุคสมัยแต่กี้นั่นนะครับ เพิ่นก็เลยว่า บาดนี้เอาส่ำนี้ละ เพิ่นว่า บาดนี้ ผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นก็เลยว่า ไป สิพาไปส่ง บาดนี้พอหลังจากหั้นเพิ่นพาย่างออกด้านข้างโบสถ์นะครับเนาะ เพิ่นพาย่างออกด้าน คือสิเป็นโบสถ์ เพิ่นพาย่างออกจากโบสถ์ไป ออกไปปุ๊บ เพิ่นก็เลยว่า เอานี่ละ ย่างตรงไปนี่ละ เพิ่นว่า นี่ก็สิฮอดบ้านเจ้าแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ พอหลังจากหั้นเพิ่นก็ได้ย่างออกไป ผู้เฒ่าเพิ่นก็ยืนท่า พอเพิ่นก็เลยได้ย่างออกไปประมาณบ่กี่ก้าวนะครับเนาะ บ่กี่ก้าว พองวกกลับมาข้างหลัง ปรากฏว่ามีแต่ป่า แนมไปนั่นบ้านหมู่บ้านนั่นบ่เห็น เห็นเป็นป่า เพิ่นก็เลยคิดว่าเป็นเมืองลับแลแท้ๆ ที่เพิ่นได้หลงเข้าไป คุณพ่อว่าเป็นเมืองลับแลแท้ๆ เพราะว่าได้หลงเข้าไปแล้วก็เพิ่นก็ให้ของมาพร้อม ก็คือ ก็เปรียบเสมือนว่าสมบัติก็ว่าได้นะครับเนาะ ได้ไห แล้วก็ได้กาน้ำ เพิ่นก็เทิงดีใจ เทิงย้านคนมาปล้นพร้อมนะครับเนาะ เพิ่นก็มองไปก็เห็นแต่ป่า เห็นแต่ทางกลับบ้านเจ้าของนี่ล่ะ ก็เทิงย่างเทิงแล่น คุณพ่อว่าก็เทิงย่างเทิงแล่น บาดนี้พอไปเซาเมื่อย บาดนี้เพิ่นเมื่อย เพิ่นก็เลยได้เซาเมื่อย เพิ่นก็เลยแนมเบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งเงินคือเก่านี่ล่ะ เพิ่นก็เบิ่งเงินก็เป็นเงินฮูเงินฮางคือเก่า เพิ่นก็ดีใจ บาดนี้เพิ่นก็เลยแนมเบิ่งไห บาดนี้ ปรากฏว่านะครับเนาะ ไหนี่ก็เห็นเป็นนะครับ ตัวเลข ตัวแรกนะครับเนาะ เพิ่นเกี่ยวขึ้นมาแนวนี้ คือสิเป็นเลข 7 แต่หัวนั่นเป็นหัวพญานาค เพิ่นว่าเลขตัวนั้น บาดนี้ตัวที่สองมานี่เกี่ยวกันกับเลข 7 นี่ คล้ายๆ เลข 5 เพิ่นว่าเป็นประมาณนี้ เป็นเลข 5 บาดนี้นะครับ ต่อไปนั่นเพิ่นก็ว่าเห็นเป็นวงกลม วงกลมนั่นเป็นเกล็ดพญานาคนะครับเนาะ เพิ่นก็เลยเห็นแล้ว เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นกลางดึกนะครับเนาะ เพิ่นก็เลยได้มาเว้านะครับ ปลุกเมียมาเว้าความฝันกลางดึก เพราะว่ามาแก้ความฝันกลางดึกนี่ เพราะว่าเพิ่นย้านมันลืม เพิ่นย้านลืม ฮอดยามมื้อเช้าแล้วสิลืมความฝัน เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่เมียฟัง เมียก็เลยพากันแปล เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้เห็นเลขนั่น อันดับแรกเพิ่นได้เห็นเลขในไหนั่นนะครับ เพิ่นได้เห็นเลขในไหก็คือ เลข 7 เลข 5 เลข 0 นะครับเนาะ เลข 7 เลข 5 เลข 0 บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า ถ้าว่าเฮาสิตีนี่ เฮาสิแปลเป็นแนวใด เพิ่นว่า ห้วย คันเจ้าเห็นผู้เฒ่านี่ ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิเป็น 9 ซั้นแหล้ว เมียเพิ่นแปลให้นะครับเนาะ เพิ่นตีให้ความฝัน เมียเป็น ผู้เฒ่านี่เป็น 9 บาดนี้เงินฮูเงินฮางในไห พวกไหนี่ก็คือสิเป็น 0 เพิ่นว่า บาดนี้นะครับเนาะ ได้หยิบออกมา ทิดมีนั่นก็คือได้หยิบออกมาสองอย่าง ก็คือสิเป็นเลข 2 นะครับเนาะ เพิ่นก็เลยว่า ถ้าว่าตีเป็นนะครับเนาะ ตีจากตามความฝันเนี่ยคือสิเป็น 902 นะครับเนาะ 902 แล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถตัดเล่นก็ได้นะครับเนาะ แต่สำหรับเลขที่ว่าคุณพ่อทิดมีเพิ่นบอกว่าสิมาสามตัวนั่นก็คือเลขในไหนะครับ ก็คือ 750 เพราะว่าหยัง เลข 7 นี่หัวนี่ก็เป็นพญานาค แล้วก็เลข 0 นี่ก็เป็นวงกลมคือพญานาคนะครับเนาะ นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณพ่อทิดมี ที่ช่างนุพารวยได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ